ถึงแล้วเกมเซ็นเตอร์ ตู้เกมเยอะมาก ตู้คีบตุ๊กตา ตู้คีบขนม กาชาปอง ถูกใจเด็กๆมากเลย ไปแลกเหรียญกัน
อยู่ไทยมันก็มีนะแม่
นี่ กระป๋องก็มีไหม เอาทุกคนไปเล่นเกมกันค่ะ
นี่คือเป้าหมายของเราในวันนี้ ไอฉลามตัวโต จะได้กลับบ้านหรือเปล่านะวันนี้ หยอดเหรียญหยอดเหรียญ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเอาฉลามกัน สู้ๆนะลูก เราจะทำยังไงเราถึงจะได้ ตัดเหรอ วิธียังไง
อ๋อตัด
ตัดเชือกเหรอ
อืม
อ๋อ ตัดให้อุ้ยมันจะไม่ยากเหรอลูก
หนูคิดว่ามันน่าจะ
ตัดให้โดนเชือกเหรอ ได้กี่หรือ ไหน ไม่ได้เหรอ
มึงลองดิ
ได้ไหมได้ไหมมือใกล้มือใกล้
เจ๊งบแพงนี้เสร็จหนูอยากได้จริงๆอ่ะ
ได้ไหม เราต้องตัดให้ขาดใช่ไหม
กดยังไงกดค้าง กดค้างจนกว่ามันจะถึงตรงเส้นสีแดง
นี่สุกุชิ
ใช่ป่ะมันแบบ
อีกนิดเดียวทุกคน
มันมีคนเคยตัดได้แล้ว
หันหลังแป๊บเดียวเอง
โอเมเดโต
เหรียญสุดท้ายพอดี
อาจารย์ไปยืนตู้มันก่อนลูกโอ้ทุกคนเราได้แล้วไหนโชว์โชว์ คาตาทุกคนเราได้จริงๆ โอ้โหสุดย